Here in Thailand, the land
Krisana ทัวร์ยกล้อเดินทางไกลไปร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยด้วยสายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ด้วยบริการ Friendly Design ช่วยอำนวยความสะดวกและปลอดภัยให้แก่ผู้โดยสารทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายแม้แต่ผู้โดยสารที่ใช้รถเข็นเป็นมนุษย์ล้อก็สามารถใช้บริการสายการบินไทยแอร์เอเชียได้ในทุกเส้นทางบินครับ
Shine
นี่วันนี้เราก็เดินทางแต่เช้าจะไปสุราษฎร์ธานีไปทัวร์อารยสถาปัตย์ที่เขื่อนรัชประภาหรือเขื่อนเชี่ยวหลานก็ได้ฮะเดินทางเครื่องบินก็ต้องใช้บริการ Air Asia ใครๆก็บินได้เนี่ยแล้วก็วีลแชร์ก็จะมีเคาน์เตอร์เฉพาะเลยที่ friendly เป็นมิตรเห็นไหมสูงไม่ติดเข่า
Culture, all can access through a friendly design.
สวัสดีครับนี่พนักงานแอร์เอเชีย
You'll be delighted to visit.
นี่นะ cabin วีลแชร์เรียบร้อย Air Asia ใครๆก็บินได้
For everyone, in the place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the sky.
แหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่มีธรรมชาติสวยงามตระการตาในบรรยากาศแห่งสายน้ำและภูเขาที่โอบล้อมนั่นก็คือเขื่อนรัชประภาหรือชื่อเดิมคือเขื่อนเชี่ยวหลานที่อำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาสกซึ่งปัจจุบันได้มีการปรับปรุงและพัฒนาให้มีอารยสถาปัตย์อย่างต่อเนื่องด้วยการจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางลาดที่จอดรถและห้องสุขาเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวกลุ่มผู้สูงวัยผู้พิการและมนุษย์ล้อหรือคนที่ใช้รถเข็นให้สามารถเดินทางมาเที่ยวชมทัศนียภาพที่สวยงามของเขื่อนเชี่ยวหลานได้โดยสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นดังนั้นกฤษณะทัวร์ยกล้อจึงต้องเดินทางไปที่เขื่อนรัชประภาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อไปสำรวจความพร้อมทางด้านอารยสถาปัตย์โดยได้เชิญผู้แทนองค์กรและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องมาร่วมกันหารือถึงแนวทางการขับเคลื่อนเขื่อนรัชประภาจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปสู่ความเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีอารยสถาปัตย์จัดให้เพื่อคนทุกกลุ่มวัยทุกสภาพร่างกายและเพื่อคนทั้งมวลครับ
วันนี้โอกาสดีๆนะคะ ซึ่งคุณ Krisana Lalai นะคะ ซึ่งก็มาเยี่ยมพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีถือว่าเป็น Kick Off นะคะ Tourism for All เพื่อคนทั้งมวลก็ขอเชิญชวนนะคะ ผู้ประกอบการที่พักหรือร้านอาหารร้านขายของที่ระลึกนะคะ ต้อนรับ Tourism for All เพื่อคนทั้งมวลนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีเราเองพร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวทุกเมื่อก็ขอต้อนรับทุกๆท่านค่ะ ด้วยความยินดียิ่งค่ะ
ในแนวความคิดในเรื่องของ Tourism for All หรือเพื่อคนทั้งมวลหรือผู้สูงวัยเนี่ยในแนวความคิดของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยนะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้กำชับในฝ่ายปกครองหรือฝ่ายทางมหาดไทยที่ควบคุมดูแลในเรื่องการขอการอนุญาตของทางโรงแรมก็ให้กำชับในเรื่องของมาตรการในข้อกำหนดต่างๆที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงวัยแล้วก็ผู้พิการโดยเฉพาะพวกมนุษย์ล้อในเรื่องของผู้สูงวัยในอนาคตในประเทศไทยเราจะมีกลุ่มของผู้สูงวัยมากขึ้นเพราะฉะนั้นในการพัฒนาส่งเสริมโดยเฉพาะในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆให้คำนึงในเรื่องของผู้สูงวัยให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นในการออกแบบทุกกิจกรรมทุกพื้นที่นะครับที่ทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาลงไปพัฒนาเนี่ยก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มผู้สูงวัยแล้วก็กรณีของวีลแชร์ด้วย
หลังจากที่ได้หารือกันเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์ยกระดับเขื่อนรัชประภาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลแล้วคณะคิกออฟอารยสถาปัตย์เขื่อนรัชประภาก็ร่วมกันสำรวจการจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆบริเวณจุดชมวิวของเขื่อนรัชประภาครับ
เอาไปเลยย่อโอ้โหนี่ถือว่าโอเคเลยนี่ถือว่ามาตรฐานนะ พอเข็นเองได้เห็นไหมเนี่ยหนึ่งต่อสิบสองไม่เกินห้าองศาแล้วความกว้างนี่ก็ในประมาณนี่เมตรยี่สิบมั้งเนี่ยนี่ก็ถือว่าโอ้โหสุดยอดต้องขอบพระคุณมากนะครับอ่านะนี่นะอ่าดูเนี่ยทางลาดเชื่อมหมดนะนี่เห็นไหม
ครับผม
แล้วนี่ก็ไปทางลาดไปชมวิวที่หมดเนี่ยพอพอฮะนี่เห็นไหมนี่มานี่ครับนี่ที่จอดวีลแชร์นะตามหลักมาตรฐานเลยเนี่ยโอ้โหพอมาถึงจอดจุดที่ใกล้จุดหลักก็คือจุดนี้ร้านกาแฟกับจุดถ่ายรูปชมวิวที่เราไปนั่งอาจารย์อ่าโอ้โหสุดยอดสุดยอด
เชิญครับเดินมานี่ฮะ ครับผม เชิญครับ นี่ฮะ
นี่ครับมีป้ายเด่นเป็นสง่าเลยนะครับป้ายนี้ก็สำคัญนะครับหลายที่มีห้องน้ำวีลแชร์แต่ไม่มีป้ายบอกอย่างเงี้ยอ่าป้ายนี้ก็ถือว่าเป็นหัวใจนะนี่เป็นทางลาดนะครับนี่เข็นขึ้นได้สบายนะโอ้ นี่ครับมานี่ห้องน้ำวีลแชร์ก็เป็นประตูบานเลื่อนนะเอาลูกพี่เปิดนะบานเลื่อนเห็นไหมแต่ตามหลักที่จะเอามาตรฐานของมาตรฐานนะข้างหน้าก็มีชานพักอันนี้มันจะไหลมาชนประตูพอดีคือหลักการคือว่าให้มาคนเดียวได้ไงผมก็มาปุ๊บผมจะเปิดอย่างนี้ฮะถ้าเกิดมันไหลเงี้ยมันจะเอ้ยไหลไหลไหลอย่างเงี้ยฮะ
อ่า เอาอ่า ครับผม
โอเคนี่ก็มาหมุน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 โอ้นี่ก็อยู่ในเกณฑ์แบบบ้านๆนะอันนี้บ้านๆตัวนี้มันติดตัว L ตรงนี้ปุ๊บตัวนี้เป็นที่พับอันนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะท่านผอนะ
วันนี้ก็ได้มาชมอารยสถาปัตย์ของเรานะครับเรามีความพร้อมในการต้อนรับ Universal Design นะครับก็เรามีทางลาดมีห้องน้ำจะมีคอมเมนต์นิดหน่อยเรื่องเอ่อราวจับก็เราจะไปปรับปรุงเพื่อจะทำให้ได้ตามมาตรฐานให้หมดทุกอย่างครับผมในนามของชาวสุราษฎร์ธานีนะครับเขื่อนรัชประภายินดีต้อนรับนะครับทุกคนมาเที่ยวที่นี่ได้เท่าเทียมกันทุกคนครับ